อ๋ออันนี้ป้ารับมาจากสั่งมาจากเกาหลีอะลูก
โอ้ my god
ใช่จ้า
อ๋อปอเต้เดี๋ยวแกดูไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
สวยมากเลยว่าไง อ่าได้ได้ได้ โอเคค่ะ
หนูยังไม่สนใจเหรอ
อ๋อยังดีกว่าค่ะป้า
โอเคจ้าไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วมาเลือกใหม่นะ นี่เดี๋ยวเราขายของกันตรงนี้นะลูกพี่พวกนักศึกษาเขาจะมาเล่นกีฬากันตรงเนี้ย
ตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
เอาตรงนี้แหละลูกไปช่วยกันจัดร้าน เอาอันนี้ปูก่อนนะอ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จับ นี่ลูกปูวะ
เสื้อกันฝน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก เอาลูก กองไปเลยลูกกองไปเลยพับสวยๆก็ได้ลูกพับสวยๆวาง โอ้ทำไมลมแรงเนี่ยฝนจะตกหรือเปล่าลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆสิเกล เอาเกล <laughs> ลูกมา โอ้ยลูกนี่เอาช่วยจัดลูกเร็วๆเดี๋ยวพี่เข้ามาละอ่ะ นั่งตรงนี้
ปอเต้ตรงนั้นน่ะมีที่ขายเสื้อผ้าด้วยเขามาขายชุดสวยมากเลยแกดูชุดฉันสิเน่าหมดแล้วเนี่ยใส่แต่ตัวเดิมๆซ้ำๆซากๆไปเราไปดูกัน
งั้นเราไปดูกันไหม
เสื้อแม่จ๋าหนู
พี่คะซื้อเสื้อ
โอ้
ปอ
ย
ไหมคะ
เต้ดูเร็วสวยมาก
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
เสื้อจ้าเลือกได้เลยค่ะขายถูกๆจ้า
ไม่มีสีม่วงด้วย เว้ยตัวนี้น่ารักไหม
ฉันชอบสีม่วงอุ้ยสีนี้ก็สวย
ตัวนี้น่ารัก
นี่
ถูก
ไหม
นะจ๊ะนี่ก็มีสี
เลย
น่ารัก
ม่วงค่ะ
นี่ก็มีนะจ๊ะชุดเดทนะจ๊ะชุดเดท
เลือกเลยจ้าเลือก
เฮ้ยตัวนี้สวย
โอ้
เลย
ยหนูอันนี้เหมาะกับหนูมากเลยจ้ะโอ้โหสะพรึง
เฮ้ ย
ใช่ปอเต้เนี่ยเหมาะ
เลย
มีฟองน้ำ
กับแกมาก
ใช
ด้วยนะ
ซื้อเล่ยค่ะเลือกเลยจ้า
อ้าว
ผมจะใส่อันนี้นี่ผมใส่ได้
พ่อหนุ่มเอาอะไร
ขนมอะไรครับป้า
โอ้ยเราชอบสีนี้จังเลยสวย
เอาอยากได้เหมือนกันเหรออ๋อป้า
ใช่ค่ะ
อันนี้อุ้ยเหมาะกับสีผิวเราเลยอ่ะดูแบบใส่แล้วดูสว่างขึ้น
ไม่รู้ป้าขอโทษ ตัวละ 40 ให้ป้า 40
ค่ะ
พี่ใส่ได้เหรอ
จะได้ค่ะหนู
โอ้40ก็ได้นะลูกเนาะมัน
โอ้ยป้าหนูจะเอาตัวเนี้ย
ไปละ เพราะเขาเอาไปแล้วลูกเลือกเอาตัวใหม่เลย
พี่เอาตัวนี้ก็ได้นะคะนี่กระโปรงสั้นๆ
อุ้ย
นี่ตัวนี้ก็มี
สวย
เอฟมาก
นะสวยมากเลย
ว้าว
ชอบไหมจ๊ะ
ไม่ชอบค่ะอันนี้มันใส่คู่กับนี้เหรอคะป้า
ใช่แล้วจ้ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นเสื้อคลุม นี่เลิศ
สวยมากเลยปอเต้
ใหม่จังเคยเหมาะกับเธอมากเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่อันนี้เหมาะกับพี่คนนี้มากเลยนะคะนี่ค่ะ
กางเกง
สวยเลิศประเสริฐสีเลยค่
อุ้ยตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวย
นี่นะคะนี่เป็นสไตล์ใหม่นะลูกนะนี่
ะ สไตล์เลยเหรอแม่
ใช่ เลือกเลยจ้าเลือกเ
เอาเลือกเลยจ้า
ปอเต้
ลย
เราอะอยากได้ชุดนะแต่เราอะไม่ได้เอาตังค์มา
อ้าวแล้วไงทำไงดีอะ
นี่เธอชวนป้าเขาคุยเลยนะเราอะจะจิกมาสักตัวสองตัว
ได้สิได้สิ
ไปชวนป้า
คุณป้าค่ะตัวพวกนี้กี่บาทกันคะ
ไหน
พอพวกนี้อะค่ะ
ตัวละ 20เลยจ้า
อ๋อ 20ไปเลยจ้าถ้าเป็น
ราคา
ทุก
ชุดเดทตัว
น่ารัก
ตัว
ชุดละ 40
มากเลย จริงเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ว้า
เลือกเอาเลยนะ
ว
นี่อันนี้40มันจ้าถ้าเป็นชุดเดทค่ะเหมาะกับคนท้องมากเลยจ้า
อุ๊ยจริงเหรอคะสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็สวยนะนี่ก็สวยเห็นไหมมีนี่ก็สวยนะลูกเนี่ย
ฉ่ำมาก
อุ้ยสวยมากเลยปอเต้
โอ้ยแก
ลองใส่ได้นะหนูลองใส่ได้
เนี่ยอันนี้
จริงเหรอคะ
นะเนี่ยลองดูลอง
ขอดูเสื้อคลุมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ลองใส่ลองใส่
ว้าว
ลองใส่ที่ลูกลองได้นะ
อุ้ยกางเกงขายาวด้วยไงแม่
โอ้ชวนคุยอีก
นี่เสื้อคลุมก็มีนะ
โอ้
เสื้อคลุมสไตล์เกาหลี
อ้าวอันนี้รับมาจากไหนเหรอคะ
อ๋ออันนี้ป้ารับมาจากสั่งมาจากเกาหลีอะลูก
โอ้ my god
ใช่จ้า
อ๋อโปเต้เดี๋ยวแกดูไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
สวยมากเลยว่าไง อ่าได้ได้ได้ โอเคค่ะ
หนูยังไม่สนใจเหรอ
อ๋อยังดีกว่าค่ะป้า
โอเคจ้าไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วมาเลือกใหม่นะ
โอ้ยคุณป้าตัวนี้สวยจังเลยว่าเดี๋ยวว่าหนูปวดท้องอะค่ะ
เต้ โปเต้มาแล้ว
อ่ะปวดอีกคนหนึ่งแล้ว
เมื่อเช้าหนูกินส้มตำมา
ส้มตำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะคะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวป้ารอแล้วกันนะ
ฝากด้วยนะคะ
ป้ายังอยู่ตรงนี้อีกนาน
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นะ รีบๆมานะ
แม่หนูว่าพี่เขาแปลกๆนะ
อะไรเหรอลูก พี่เขาปวดท้อง เขาคงไปกินของผิดมานั่นแหละ
มาขโมยชุดป้าไปมาขโมยชุดสีม่วงอ่ะ
อะไร ฮะ ชุดสีม่วงเกล
ไหนเฮ้ยขโมยไปจริงๆด้วย
อ๋อจริงด้วย เมื่อกี้ป้าเอาให้เขาดู
ป้าไปตามสิ
ทำยังไงดีอะเกล
อุ้ย เขาไปไกลแล้วนะแม่
อุ้ยดูนี่เนี่ยเพิ่งขายได้แค่40 บาทเองเนี่ยโดนขโมยอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่โทรศัพท์ ฮัลโหล
ค่ะ
ตำรวจ ฉันมาขายของในมอเนี่ยแล้วฉันโดนขโมยของอะมาช่วยฉันหน่อย จ้าจ้าจ้ารีบมานะ ช่วยฉันด้วย โอ้ยแก
ดูคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเกลลี่ไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย